สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ ก็เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Unbox มีดพับนะครับ แบรนด์ของ Browning นะครับ สภาพกล่องก็ตามนี้เลยครับ เป็นหัวกวางนะครับ เป็น stainless steel นะครับ เป็นมีด stainless steel แล้วก็มีโลโก้ Browning นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ โลโก้ของ Browning The Best อะไรเนี่ยครับ ผมมองไม่เห็น There is นะครับ เป็น Browning นะครับ กล่องสภาพดีเรียบร้อยดีครับ ใหม่กริกนะครับ Browning อ่าเดี๋ยวเรามาดู Unbox เจอกันนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องสินค้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดู Unbox กันนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับนะครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับ แต่ผมเห็นแบบแล้วผมชอบมาก นี่นะครับ สวยงาม นี่นะครับ ถ้าจับก็นี่ฮะ ขนาดนี้นะครับ มี grip นะครับ Pocket Grip มีอ่า Glass Breaker มี Pocket Grip นะฮะ ถือว่าสวยงามถูกใจผมมาก ตัวประกับก็เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกอยู่ตรงกลางมีโลโก้ Browning นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดมีดกันครับ มีดนี่คงจะเป็นลักษณะ flipper นะครับ โอเค ใช่ครับ เป็น flipper เปิดเร็วครับ flipper เปิดเร็ว สวยครับ เป็นใบดำด้วยนะ เป็นใบดำ flipper สวยอะถูกใจมาก นี่นะครับ ระบบล็อกก็เป็น frame lock หรือว่า lining lock นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ล็อกมีดได้ เปิดปิดมีดได้มือเดียวนะครับ โอ้ เปิดเร็วครับ มีสปริงช่วยเปิดด้วย นี่นะครับ อยู่ในมือเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมกะว่าด้ามก็ประมาณสัก ประมาณสิบสองเซนนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสองเซน ใบก็ประมาณสักแปดเก้านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันรีวิวนะครับ ตอนนี้ก็ถือเป็นการ unbox นะครับ ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาว ผมชอบนะครับ สปริงเปิดแล้วครับ พับมีดได้มือเดียวครับ สวยงามครับ สวยงามถูกใจมาก ยังมีมีดอีกสองเล่มที่ผมสั่งไว้เขายังไม่เอามาส่งนะครับ ก็ unbox สั้นๆครับ เดี๋ยวคลิปจะได้ไม่ยาว ก็เป็นมีดพับสปริงเปิดเร็วนะครับ ของ Browning อีกเล่มหนึ่งที่ผมถูกใจมาก สภาพกล่องก็ตามนี้เลย มีดก็สวย แถมมี grip Pocket Grip ด้วยนะฮะ นี่นะครับ สวยงามถูกใจมาก กระทัดรัดดีครับ จับไม่คม ก็สั้นๆครับ ประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Unbox มีดพับจาก Browning นะครับ รุ่นอะไรผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ไม่รู้รุ่นเลย ก็ถือว่าสวยงามครับ ถูกใจมาก ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นการรีวิวมิติต่างๆของมีดนะครับ นี่ก็เป็น Unbox ไปก่อนนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้าครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ เจอกันคลิปหน้ารีวิวคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ